สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่ จุดตัดรถไฟนะ ทางด้านใต้ของสถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ ก็กลับมา พบกันอีกครั้งนะ หลังจากไม่ได้ถ่ายมาประมาณ 10 กว่าวันเลยนะครับ วันนี้มาชมรถไฟช่วงเย็นนะครับ ข้างหน้านู้นนะครับ เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนที่ 37 และขบวน 45 นะครับ ตอนนี้กำลังจะผ่าน <coughs> ที่บ้านคูบัวนะ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ สุไหงโกลกปะดังเบซานะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังจะกั้น ทางข้ามอยู่นะ ครับกันเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปชมคลิปกันต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ลมแรงจริงๆนะครับวันนี้นะ ตอนนี้ 18นาฬิกา30 นาทีนะครับ ก็ตั้งแต่ขบวนรถนี่ ปรับเวลาใหม่นะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะ ที่จะได้ถ่าย 37 และ 45 นะครับ ช่วงเวลาที่ตอนท้องฟ้ายังไม่มืดนะ ขบวนรถก็ล่าช้าอยู่ 15 นาทีนะครับ ออกจากราชบุรีมานะครับ ขบวน 37 และ 45 นะครับ ออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะ หลังปรับเวลาใหม่นะครับ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมานะครับ 16นาฬิกา10 นาทีนะครับ ถึงปลายทางที่สุไหงโกลกนะ 10นาฬิกา35นะครับ ของวันพรุ่งนี้นะ แล้วก็ ขบวน 45 นะครับ ถึงประดังเบซานะครับ 8นาฬิกาตรงนะครับ ก็เดี๋ยวขบวนหลังจะมีด่วนพิเศษที่ 31 อีกนะ ท้องฟ้าก็น่าจะมืดแล้วนะครับ ตอน 31 มานะ ใช้ QSY นะครับ 5220 นะครับ โอ้พ่วงชั้น3 3คันเลยนะวันนี้นะ ชั้น3มา3คันเลยนะครับวันนี้นะมุ่งหน้า เพชรบุรีนะครับเป็นสถานีต่อไปนะครับ ชมกันต่อนะครับ 18:54 นาทีนะครับ ขบวนด่วนพิเศษนะครับทักษิณารัฐที่31นะ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่นะครับ วันนี้ก็ ทำเวลาดีเลยนะครับช้าแค่4นาทีนะ ขบวนรถนะครับออกต้นทางนะครับที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะ 16:50 นาทีนะครับ ถึงปลายทางพรุ่งนี้เช้านะ 7:05 นาทีนะที่ชุมทางหาดใหญ่นะ ไม่ได้ถ่ายรถไฟเลยนะครับประมาณ 17-18 วันเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมถ่ายล่าสุดนี่น่าจะวันที่19นะครับเดือนกุมภานะเดือนที่แล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับไม่รู้จะ มองหมายเลขเห็นหรือเปล่านะ QSY นะครับ เสียงชัดหรือเปล่านะครับวันนี้ลมค่อนข้างแรงนะ QSY 5224นะครับ โอ้ยวันนี้โล่งมากเลยนะผู้โดยสารไม่ค่อยมีนะครับ เพชรบุรีนะครับสถานีต่อไปนะหัวหิน เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับรถเร็วที่169นะ ชมกันต่อนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่สถานีบ้านคูบัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมรถเร็วที่ 169 นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลานะ 19:39 นาทีนะครับ มาถึงที่บ้านคูบัวนะครับ เดี๋ยววิ่งผ่านเลยนะ ไม่ได้จอดนะ วันนี้ขบวนรถนะครับล่าช้าอยู่ 9 นาทีนะครับ ขบวนรถเร็วที่ 169 นะครับ ออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ 17:30 นาทีนะ แล้วก็ถึงปลายทางนะครับที่ยะลานะครับ 11:05 นาทีนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะมีการ ปรับเวลาปลายทางนะ เพิ่มขึ้นอีก 1 ชั่วโมงนะ มาแล้วนะครับ ผู้โดยสารเยอะหรือเปล่านะ เห็นหมายเลขไหมเนี่ย อ้าว QSY 5206 นะครับ โอ้ย คนเยอะเหมือนกันนะ โอ้เยอะทุกคันเลยนะครับ จอดปักท่อนะครับ แล้วก็ไปเพชรบุรีนะ เป็นสถานีต่อไปนะครับ มาครับ ปิดท้ายคลิปนี้กันนะครับ ตอนนี้ 21:02 นาทีนะครับมาชมรถด่วนขบวนที่ 83 นะ กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ไปทางสถานีตรังนะ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ ไม่ถึง 10 นาทีนะครับ รถด่วนที่ 83 นะครับ ออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ 18:50 นาทีนะครับ ไปถึงปลายทางที่ตรังนะครับ ก็ 8:15 นาทีนะ ตอนนี้กำลังจะ เคลื่อนขบวนนะครับเข้าสู่รางที่มุ่งหน้า ลงสู่ภาคใต้นะ ที่บ้านคูบัวนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้น อาคารสถานีหลังใหม่นะครับ ยังไม่มีกำหนดเลยนะ ถ้าขึ้นอาคารหลังใหม่นะครับก็จะ บริเวณรอบๆนะก็จะมีการเปิดไฟนะสว่างไสวนะครับต่อไปเราก็จะถ่ายรถไฟกัน เห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ต้อง ตามสภาพไปก่อนนะ <laughs> แสงค่อนข้างน้อยนะครับ มาถึงแล้วนะครับรถด่วนที่83นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์ตรังนะครับ ก็เดี๋ยวเราปิดท้ายนะครับคลิปนี้นะกับรถด่วนที่83นะ ก็ช่วงนี้ที่หายไปนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ งานค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ไม่มีเวลาถ่ายให้ชมกันเลยนะ วันนี้ใช้ QSY นะครับ5242นะครับ โอ้ยคนเยอะเหมือนเดิมเลยนะอ๋อวันนี้วันศุกร์นะ ชั้น3มา3คันนะครับ แวบหายไปในความมืดนะครับ คลิปนี้เรียบร้อยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หากภายในคลิปนะครับมีคำพูดหรือข้อมูลที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ